สวัสดีครับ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 ใครช่วยผมด้วยหน่อยก็เรื่องให้ง่อยตั้งแต่เมื่อวานจนมาวันนี้
สวัสดีครับ ชาว FPSthailand ดอท คอม ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีแบรนด์จากทาง Pentagon นะฮะในคือมาครั้งนี้มาพร้อม keyboard ซึ่งคราวนี้เป็น keyboard ที่แบบพร้อมกับการเล่นเกมแล้วก็เป็น mechanical ของจริงนะครับกับชื่อรุ่นว่า Lukiwata นะครับผมอาจจะมันไม่คุ้นมันไม่คุ้นหูเลยนะฮะแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสัตว์ในตำนานตามสไตล์ของ Pentagon อยู่แล้วนะครับจะเป็นตัวอะไรก็ลองเอาไป search กันดูแล้วกันนะฮะตัวนี้เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเขาเป็น เอ็ม เอ็กซ์ Cherry Blue Switch ด้วยนะครับก็ รู้สึกว่าจะเริ่มหาได้ยากแล้วแต่ก็ Pentagon เนี่ยสามารถที่จะไปคว้ามาได้นะครับซึ่งเป็นสวิตช์ที่เกมเมอร์บ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้พอสมควรเนื่องด้วยเสียงที่ดังแล้วก็กดมันมันนิ้วพอดีนะครับจากซ้ายมาทางขวาเนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของประกันที่ว่าถ้าเกิดอุปกรณ์ของทาง Pentagon เนี่ยทำความเสียหายกับคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยเขารับประกันวงเงิน หนึ่งแสน บาทตามสไตล์เขาเลยนะครับแล้วก็โทนสีของกล่องเนี่ยจะเป็นดำน้ำเงินนะฮะ มีชื่อรุ่นแล้วก็ชื่ออ่าแบรนด์นะครับผม Lukiwata เป็นยี่ห้อของ Pentagon นะครับผมมาทางด้านมาทางด้านขวาครับก็จะมีการันตีว่าของเขาเนี่ยเป็น cherry mx switch นะครับนี่คือหลาเลยนะครับว่าทุกปุ่มของเขาเนี่ยเป็น เอ็ม เอ็กซ์ Cherry Switch นะครับผม blue switch แล้วก็ทางนี้ฮะจะมีบอกว่า Keycap ทุกอันนะครับผมยิงเลเซอร์เจาะทะลุนะครับผมสวยงามแล้วก็จะไม่เกิดการลอกใดๆนะครับแล้วก็มีแถบ speed อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเจ๋งยังไงนะครับผมคือวัดเรื่องของความเร็วในการพิมพ์ของเรานะครับแล้วก็ปุ่ม Pentagon Mode ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเป็นแบบ N key over on off นะครับพวก game mode อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ Cherry Switch Blue นะครับอ่าส่วนด้านหลังครับอันนี้เริ่มแบบงานละเอียดเลยฮะทีนี้ก็จะชูให้เห็นว่าเขาเนี่ยใช้ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Blue Switch นะครับแล้วก็จะมีพวกแรงกดนู่นนี่นั่นซึ่งบอกตรงว่าเราคงไม่ต้องอ่านอะไรกันมากเพราะว่า Blue Switch เนี่ยเป็นเหมือนแบบขาประจำของเราอยู่แล้วสำหรับเกมเมอร์นะครับก็เป็นสองจังหวะ clicky นั่นเองนะครับกึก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 ดังมากครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยแล้วก็ฟีเจอร์หลักๆอยู่ตรงนี้ครับ all the feature ของเขาเนี่ยคือสามารถที่จะปรับระดับของแสงไฟได้ประมาณสี่ สี่ระดับนะครับผมแล้วก็ตั้ง macro ได้ครับแล้วก็อ่า Windows Key Lock รวมไปถึงสามารถที่จะล็อกคีย์ทุกปุ่มได้เหมือนกันคือถามว่าประโยชน์ของการล็อกคีย์ทุกปุ่มเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรเพื่อไว้แบบป้องกันบางคนเนี่ยมีมีลูกมีหลานมีเด็กเล็กลูกเด็กเล็กแดงในบ้านนะครับสามารถที่จะกดล็อกไว้เพื่อให้เขากดอะไรไม่ได้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ รวมไปถึงอ่าอันนี้ฮะที่เขาบอกว่าเป็นยิงเลเซอร์ที่ที่ที่ keycap นะครับแล้วก็ลงมาอีกฮะเป็น four step repeat speed ก็คือปรับพวกเรื่องของความเร็วการกดปุ่มได้นะครับแล้วก็อ่า patent technology calculator อันนี้คือกดที่ปุ่ม num lock ครับสองครั้งปุ๊บเนี่ยไอตัวโปรแกรม calculator จะจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับก็สะดวกดีนะฮะอันนี้ แล้วก็ quality นะครับนู่นนี่นั่นนี่คือสายเป็นสายถักคุณภาพดีนะครับแล้วก็ปรับระดับความสูงของ keyboard ได้ถึงสองระดับด้วยกันแล้วก็ speed meter ก็คือที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันมีจุด วัดความเร็วในการพิมพ์ของเราด้วยนะครับก็ดูเป็นเทคคงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวจริงกันดีกว่าครับ เนี่ยแหละครับคือหน้าตาของพระเอกของเรานะครับผมเดี๋ยวดูชื่อรุ่นอีกทีนะฮะ Lukiwata นะครับผมคนนี้ นะครับเป็น keyboard ที่ จากที่ผมอ่านฟีเจอร์มาแล้วก็นั่งเล่นอยู่สักพักนึงผมผมรู้สึกได้เลยว่าเจ้า Lukiwata เนี่ยรวบรวมฟีเจอร์หลักๆของ keyboard ที่เป็น gaming เนี่ยเอาไว้ในตัวเขาตัวเดียวหมดเลยนะครับเริ่มมาจากซ้ายไปขวานะครับผมซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นปุ่ม macro ที่มีให้ตั้งทั้งหมดถึงห้าปุ่มด้วยกันนะครับอันนี้คือเป็นปุ่มพิเศษซึ่งสังเกตดีๆนะครับว่าดีไซน์ของปุ่มนี้กับดีไซน์ของ keycap ทั่วๆไปเนี่ยจะแตกต่างกันเพื่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากดเลยมาโดน macro แล้วนะนะฮะเราจะได้รู้ตัวแล้วก็ขยับนิ้วก้อยของเราเข้ามาที่ปุ่ม control ของเราที่แถวนี้นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งความเฉลียวฉลาดที่เขาดีไซน์ออกมาให้เรารู้สึกแตกต่างนะครับผมแล้วก็ ซ้ายบนสุดจะเป็น Escape นะครับตรงนี้ก็จะมีสีฟ้าควบคู่อยู่ด้วยนี่คือการกดฟังปุ่มฟังก์ชันคู่กันนะครับตรงนี้เนี่ยหน้าตาแปลกๆเป็นการเรียก my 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 computer นะครับต่อมาก็เป็นพวก ไอ อี นะฮะตรงพวกนี้จะไม่มีอะไรมากครับก็เป็นเหมือนกับ keyboard อ่ามัลติมีเดียทั่วไป นะครับมามาหยุดตรงนี้ฮะชะงักที่ repeat mode ตรงนี้เขาจะไม่ได้บอกว่าเป็น repeat แต่ว่า normal เนี่ยก็คือปกตินะครับกดมาทีละปุ่มช้าๆส่วน หนึ่งทับห้าสิบ หนึ่งทับเจ็ดสิบห้า ก็อารมณ์ประมาณแบบ เป็น millisec อะฮะแต่เขาแค่ใช้ตัวเลขเป็นเป็นแบบสัดส่วนแบบนี้เฉยๆนะครับ ขยับมาที่เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของเปิดปิด แอล อี ดี ครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะแบบ demo ให้ดูทีเดียวเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องไปพูดใน part อื่นอีกนะครับนี่ฮะทดลองให้ดูเลยแล้วก็นี่คือการลดแสงไฟ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดถี่ถ้วนอยู่นะฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพวก key นะครับที่อันนี้คือมันอยู่ที่จุดที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม touch นะครับผมก็คือจะเป็นแบบว่าปรับปุ๊บเนี่ยจะมาตามปุ่มที่เรากดนะครับ นี่ กดแล้วก็กด E เนี่ยสว่างที่ E กด R สว่างที่ R นะครับแล้วก็ปุ่ม wave นะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณสามรูปแบบด้วยกัน wave wave แรกคือกดแล้วมันเป็นแบบกระจายก็อ่ารอบๆนะครับ wave ที่สองคือกดแล้วมันจะออกข้าง นะครับ wave ที่สาม อันนี้ก็จะเป็นแบบแวบแวบแวบออกใช่ไหมฮะกดที่ตัว Y ก็จะมาสว่างเป็นแถวเดียวแต่ว่าจะไม่สุด อ่าเดี๋ยวกดอีกทีนึง โอเคก็จะกลับเป็นแบบเหมือนดอกไม้เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ <coughs> Key แอล อี ดี นี่ก็คือ ที่เราตั้งไว้อันนี้คือผมไปลองตั้งเล่นๆไว้เป็นแถวนี้นะครับก็คืออยู่ที่โหมด Define นี้นะฮะก็เปิดปิดได้ นะครับ มาที่ Mask ก็มันคือ Mask เนี่ยผมจะไม่ค่อย ผมผมคือผมจะไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่นะครับผมว่าเดี๋ยวไปเขียนอธิบายในในกระทู้อีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะคล้ายๆกันมันจะทับซ้อนมันจะทับซ้อนกันนิดๆนะครับส่วนนี้คือ demo ครับคือเหมือนกับว่าเรากดโชว์ให้ดูว่าการการมาแต่ละครั้งของเขาเนี่ย มันแบบมันมีอะไรบ้างเห็นไหมฮะคือมันจะกดวนไปเรื่อย อารมณ์ประมาณว่าแบบเหมือนเวลาเอาไปวางโชว์ตามงานหรือว่าจะขายอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถที่จะกดให้ลูกค้าเราดูหรืออะไรอย่างงี้ได้นะครับว่าไฟมันมาโหมดไหนบ้าง นะครับ นี่ แล้วก็มา breathe อันนี้ก็ breathing ครับ คุ้นเคยกันดีฮะ หายใจฟืดฟืดนะครับ เข้มสว่าง เข้มสว่าง อี คิว อันเนี้ยสังเกตไหมครับว่าเวลาผมพูดมันจะ มีปฏิกิริยานะฮะ ก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าตัวตัว keyboard เนี่ยเขามีในส่วนของไมค์อยู่ในตัว แต่ว่าไมค์ตัวนี้ไม่สามารถที่จะเอาไปพูดคุยกับเพื่อนใน TeamSpeak หรืออะไรได้นะครับ มันจะเหมือนกับว่าสัมผัสตัวเสียงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เวลาเปิดเพลงเนี่ยมันก็จะมาตามอ่า wave ของเพลงแค่นั้นเองนะครับ ก็น่าจะเข้าใจกันเนาะว่า wave มันมายังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Define ฮะ <coughs> ก็อย่างที่บอกไปนะครับ นี่ตั้งไว้ ให้มันสว่าง นะครับ เหนื่อยเนี่ย <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่าเขาเขาใส่ฟังก์ชันมาเต็มข้อจริงๆนะครับผม ส่วนฝั่งขวาเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีแถบเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมกลับไปที่โหมดปกติก่อนนี่ เวลาผมพิมพ์ ช้าๆ มันก็จะขึ้นมาแบบเด้งๆ ตรงนี้ผมว่ามัน Amazing มากนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นกับกับ keyboard mechanical นะครับ พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราพิมพ์เร็วขึ้นเนี่ย ตัวเกจเขาก็จะเพิ่มตามเรา นี่คือแบบบ้าพลังแล้วฮะ มันก็จะแบบเต็มตลอดนะครับ นี่พอปล่อยก็จะดับ นี่ฮะประมาณนี้ ส่วน macro ก็นี่ครับ macro บวกลบนะครับผมก็คือเรื่องของ macro เนี่ยอาจจะต้องลองเล่นกันดูนะครับ เพราะผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ขวาบนสุดก็จะเป็นปุ่ม อันนี้คือเขาไม่ได้ทำสีฟ้าไว้ แต่ว่ามันคือปุ่ม Pentagon Mode กดปุ๊บเนี่ยจะสลับ หก คีย์กับ N key rollover นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่มลดเสียง ส่วนอันนี้ที่ผมบอกครับ ไอ้ Num Lock เนี่ย กด สอง ที Calculator มันจะมานะครับ ไปดูที่หน้าจอตรงนี้ฮะ เขาค่อนข้างที่จะเข้าใจออกแบบนะครับ เพราะว่าเวลาคนเราจะใช้ numpad เนี่ย กดปุ๊บๆมา แล้วก็คิดเลขได้เลย โอเค ฟีเจอร์นี้ก็เหนื่อยจริงฮะ เยอะมากแล้วก็หมดแล้วนะครับผม พวกฟีเจอร์เรื่องไฟและการใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูในในส่วนของการทดสอบ N key rollover หรือ Anti Ghosting กันครับ เดี๋ยวเราเรามาดูการใช้งานนะฮะ หรือว่าการทดสอบ keyboard Ghosting ของเจ้า Pentagon อ่า Lukiwata ตัวนี้นะฮะว่าพอเปิดโหมดที่เป็น Gaming หรือ Pentagon Mode เนี่ยเขาเขาจะสามารถกด N key rollover ได้เลยหรือเปล่านะครับ ผมจะขอข้ามในส่วนของ หก คีย์ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันก็กดได้ หก คีย์นั่นแหละนะครับผมถูกต้องแล้วนะฮะ ทีนี้พอกดเปลี่ยนโหมดปุ๊บ นี่ นี่ครับ มันจะวางปุ่มลงไปได้แบบครบเลยนะครับ นี่ครับ ลูกศร numpad คู่กันมาครบนะฮะ แต่ผมจะทดสอบการกดเปลี่ยนโหมดแล้วกันนะครับ แค่จะให้ดูเฉยๆว่าเวลาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ พอกดฟังก์ชันกับรูปเพนทากอนเนี่ย มันจะทำการ เห็นไหมครับ มันจะมีการเปลี่ยนเหมือนกับเปลี่ยนเฟิร์มแวร์ของ keyboard แค่นั้นเองนะครับ กดไปกดมาแล้วก็แค่รอให้เสียงมันเสร็จนะครับผม ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับกับการทดสอบ anti ghosting ครับ ได้รู้ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของการใช้งานเจ้า ตัว Lukiwata นะครับกับการทดสอบ Anti Ghosting นะฮะก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับแบบ หก ปุ่มนะฮะบางคนก็อาจจะมีประโยชน์ในการใช้งานของมันนะครับหกปุ่ม แล้วก็พอกดเปลี่ยนโหมดปุ๊บเนี่ยก็จะมาเป็นมันมันจะทำการ detect ใหม่ แล้วก็เป็น N key rollover นะครับเรียกว่ากดได้ครบถ้วนนะครับ N key rollover ของจริงเลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเจ้า Lukiwata เนี่ยนะครับ Pentagon คนนี้เนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็น keyboard หนึ่งที่ครบเครื่องมากๆในเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานนะครับผมนะฮะก็ครบหมดไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ไฟต่างๆ รวมไปถึงความ Amazing นะครับไม่ว่าจะเป็นแถบการ วัดความเร็วในการพิมพ์แล้วก็เนี่ย detect เสียงนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้ติติงนิดนึงก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับแสงสีนะครับผมถ้าเกิดเขามีในเรื่องของ อาร์ จี บี หรือว่าเปลี่ยนสี แอล อี ดี ได้เนี่ยผมว่าน่าจะสวยงามแล้วก็อลังการกว่านี้แน่นอนครับผมก็ฝากกันไว้แล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าอ่า Pentagon Lukiwata นะครับชื่อนี้น่าจะได้จดจำกันไปอีกนานนะครับผมก็ ลองดูการตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำทั่วไปรวมไปถึงช็อปออนไลน์ต่างๆนะครับวันนี้ผมและ FPSThailand ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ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 ใครช่วยผมด้วยหน่อยก็เรื่องให้ง่อยตั้งแต่เมื่อวานจนมาวันนี้อะไรไม่ดีขึ้นจะปล่อยให้
ครับสวัสดีครับ